สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำสถานการณ์การบวกนะคะ เราจะเล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวกกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หกสิบสี่ ข้อ สอง เล่าเรื่องจากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก มีภาพมาให้นะคะ ในภาพมีเด็กผู้หญิงอยู่หนึ่งคน และมีเด็กผู้ชาย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราอาจจะเล่าเรื่องได้ว่า มีเด็กผู้หญิงหนึ่งคน มีเด็กผู้ชายสี่คนรวมมีเด็กทั้งหมดกี่คน อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ เราสามารถเล่าเรื่องแบบอื่นก็ได้นะคะ ที่สอดคล้องกับภาพแล้วเป็นสถานการณ์การบวกค่ะ ดูภาพต่อไปนะคะ มีรถกระบะนับสิคะมีกี่คัน หนึ่ง สอง สาม มีรถเก๋งกี่คันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราอาจจะเล่าเรื่องจากภาพได้ว่า มีรถกระบะสามคัน มีรถเก๋งสี่คัน รวมมีรถทั้งหมดกี่คัน อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถเล่าเรื่องจากภาพอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่สอดคล้องกับภาพแล้วเป็นสถานการณ์การบวกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานการณ์การบวกโดยการเล่าเรื่องจากภาพง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ